ไม่แจ้งไม่บอกไม่นัด enjoy jeffy ของแท้ครับผม วันนี้มาอยู่กันที่เลอดังเอิ๊กครับผม กับร้านอาหารสุดชิลครับ บอกเลยว่าอาหารที่นี่เยอะมากครับผม แล้วมีให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูปลา ไม่ว่าจะปลานึ่งปลาทอดมีครบทุกอย่างครับผม อยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองครับ
และนี่หมูอะไรคะ
อันนี้ผมว่า
กรอบหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
อืมกบเครื่องพริกเกลือแล้วดูเครื่อง
เป็นไงบ้างคะ
มาเน้นๆแน่นๆ อืมหอมเครื่องอร่อยมาก อืม เลอดังเอิ๊ก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองครับผม อืม คำเดียวสั้นๆตื่นครับ enjoy พิกัดก่อนถึงวัดขุนอินทร์จังหวัดอ่างทอง หรือตรงข้ามโรงพยาบาลโพธิ์ทอง เข้าซอยมาเลยครับผม นิดเดียวครับถึงร้านเลยครับผม บอกเลยว่าร้านทีเด็ดและบรรยากาศอย่างดีครับผม